こんにちはสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโต วันนี้เราหยิบเกมผีญี่ปุ่นน่ากลัวสยองขวัญสั้นๆ มาเล่นให้ดู เกมนี้มีชื่อว่า AKAZU ครับ ภาษาอังกฤษ off limit แปลว่าเกินการควบคุม มันแบบเลยอะเลย limit ไปแล้วอะแล้วก็ตัวหน้าเกมนี่เป็นศาลเจ้า ตึงๆ ใช้ Unreal Engine 5 ในการสร้างเกมนี้ด้วย เพราะฉะนั้นกราฟิกน่าจะดีเลยแหละอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมานะครับ เราไม่ได้เล่นเกมผีญี่ปุ่นมาสักพักแล้ว เริ่ม เสียงกระดิ่งนี่มัน Shadow Corridor ภาพลอยขึ้นมาเลย WSD เดิน เมาส์ซ้าย Interact F ไฟฉาย Enter Message Close คืออะไรวะ ปิดข้อความเหรอ ลองดู Enter มีไฟฉายด้วย ผลงานของ Studio DYD ครับ ฉันพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในสถานที่แปลกประหลาด ฉันไม่รู้ว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง สิ่งเดียวที่ฉันรู้ก็คือฉันมาเพื่อตามหาอะไรบางอย่าง แต่จำไม่ได้นะว่ามาได้ยังไง แต่มาหาอะไรบางอย่าง ฉันเห็น โอ้โห เดินแบบหนืดมาก เหมือนอยู่ในป่าเลยครับ มีต้นไม้ มีใบไม้เนี่ย เก็บไฟฉายขึ้นมาก่อนฮะ ฉันเกลียดเสียงกระดิ่งนั่น ลองเดินเช็ครอบๆ เกมนี้กดชิปวิ่งไม่ได้นะครับ ผมเป็นคนชอบนอกลู่ด้วย คือผมรู้สึกว่าต้องไปทางไอแท่นหิน แต่ว่าผมขอเดินดูรอบๆก่อน ว่าเกมเขาแบบตีกรอบให้เราไว้หรือเปล่า อันนี้เหมือนจะเป็นเนินหิน ภูเขาขึ้นไม่ได้ครับ ทางขวาเนี่ยเดินมาเจอต้นไม้ ซึ่งเราเดินทะลุต้นไม้ได้นะ ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ตันแล้ว โอเค เหมือนจะกางแอเรียไว้แล้ว ได้แค่นี้ครับ นี่คือโดนบีบกลับแล้ว ก็คงจะให้เราขึ้นไปที่ศาลเจ้านะ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือประตูศาลเจ้าล้มนะครับ นี่ฮะ แล้วเป็นบันไดขึ้นข้างบน ทำไมถึงล้มถล่มลงมาได้ขนาดนี้ ไป เรามาตามหาอะไรกันแน่ครับ ในที่แห่งนี้ จำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้มาได้ยังไง แล้วก็ไม่รู้มาตามหาอะไรด้วย แล้วกูจะเจอได้ยังไงวะ แบบต้องเห็นเองถึงจะรู้อะไรเงี้ย ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเก่าพอสมควรเลยนะครับ ประตูก็ล้ม เสาไฟก็ล้ม โยกเยก เอียงไปหมด บรรยากาศนี่ได้ยินแต่เสียงใบไม้ปลิว อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เอ้า What ไอ้เหี้ยขนลุกเลย คือไม่ใช่นะ คือผมใส่หูฟังแล้วแบบเสียงมันมาจากข้างซ้ายขนลุกเลยครับ หันไปดูเจอเต็มๆเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้นะดูไม่ทันนะ ไม่แน่ใจครับ แต่เป็น วิญญาณอะมั้งอะ แต่คือต้องการอะไรอะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าเสียวหูเสียวต้นคอมากเมื่อกี้ เอ๊ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ ถ้าเป็นโครงสร้างของวัดญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะชั้นบนก็ต้องเจอตัววัดแล้วนะ เนี่ยมีกำแพง แล้วข้างในก็เป็นอาคารนะแต่เราจะเดินดูรอบ เสียงกูเดินเหรอเนี่ย ไม่ให้ไปครับ ไม่ให้เดินออกไปทางนั้นฮะบังคับให้เดินตรงไปเท่านั้น โอ้โห ข้างนี้ก็ออกไปไม่ได้ โอ้เข้าก็เข้าอะ ไม่แน่ใจว่า What เดี๋ยวก่อน กูว่าไม่ใช่ศาลเจ้าแล้วนะดูทรงเหมือนบ้านว่ะ ใช่ไหม แต่คือไอเสาเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นเสาศาลเจ้านะ แต่นี่มันเป็นบ้านนะครับ ขอเดินฉลับมาดูก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะเกลือ กรวย กรวยหรือว่าเกลือ ไม่รู้เหมือนกัน เส้นทางที่เหลือก็คือบังคับให้กูเดินเข้ามาในบ้านแล้วล่ะ รองเท้าเป็นรองเท้าสานนะครับเหมือน อารมณ์เหมือนหลวงพ่อปะ พระญี่ปุ่นก็ชอบใส่รองเท้าอย่างเงี้ยป่ะ แต่มีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งก็แปลว่ามีคนอยู่คนหนึ่งแหละ What เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงตีนกูเหรอเนี่ย โอ้ โหเฮ้ย ทั้งขวาเนี่ยตันนะครับ ถ้าจะสำรวจให้ดีเนี่ยก็ควรจะสำรวจห้องด้านหน้าก่อนเลยแล้วก็แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทะลุไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ในขณะเดียวกันทางด้านซ้ายเป็นทางเดินยาวๆครับงั้นเช็คด้านนี้ก่อนแล้วกัน แหวกเข้าไป ประตูกี่บานก็เชื่อมห้องเดียวกันหมด น่ามันมีประตูอ่ะผมว่ามันทะลุเด้อเปิดไฟได้ไหมเปิดไฟหน่อยไอ้นี่กูเดินบนโต๊ะเลยเหรอเนี่ย เปิดไฟไม่ได้ เวลาเนี่ยประมาณ 02:47 น.ครับ เวลานาฬิกาตายไปแล้วด้วยฮะ ทีวี เปิดไม่ได้ นี่ไงเฮียห้องแม่งทะลุกัน ทะลุมาเป็นห้องครัวนะครับ รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ดี กระเป๋าอะไรอ่ะ กระเป๋าที่มี ถ้าผมเป็นคนจีนผมจะมองว่านั่นคือยัน แต่นี่ไม่น่าจะใช่ยัน น่าจะเป็นแค่แบบตัวหนังสืออะไรสักอย่าง ไมโครเวฟตู้เย็นเปิดไม่ได้ครับ ถังขยะเปิดไม่ได้ครับ ประตูนี้ออกข้างบ้าน ซึ่ง ถ้าเราเดินกลับไปต้องเป็นก้อนหินเนาะ เพราะว่าก้อนหินมันกั้นทางอยู่นะ ถูกต้อง ก้อนหินขวางทางอยู่ แล้วก็มีอันนี้อีกแล้วอ่ะ ผมไม่รู้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะลองเดินสำรวจด้านหลังบ้านดูนะครับว่า มีอะไรหรือเปล่า หลังบ้านเหมือนจะมีที่ล้างเท้า ล้างมือ ที่ถ้ามีไอ้ผงขาวๆนี่ทั่วบ้านเลยนะครับทุกคน ส่วนด้านนี้จะเป็นราวตากผ้านะ มึงล้อมเกลือไว้รอบบ้านทำไมวะเนี่ย ความเชื่อญี่ปุ่นนี่เกลือเขาเอาไว้ไล่ผีป่ะ เนี่ยมีตั้งหลายจุด บ้านใหญ่ซะด้วย แล้วการที่ผมอ้อมมาเนี่ย ทางกลับเข้าไปน่าจะมีแค่ทางเดียวคือทางที่ผมออกมานะครับ แต่ผมอยากจะเช็ครอบๆบ้านก่อนครับ เผื่อมันมีอะไรให้เราแบบสำรวจ เพราะถ้ามองจากหน้าบ้านมันก็เดินไปทางซ้ายไม่ได้ไง มีก้อนหินขวางเหมือนกัน ไอ้เกลือเยอะมาก มัน ต้องใช้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ สำรวจรอบบ้านหมดแล้ว ไม่มีอะไรแปลกปลอม นอกจากว่ามีเกลือตั้งรอบบ้าน แล้วก็ ทางเข้าออก มีทางเดียวนะ จากข้างบ้านคือประตูที่ผมออกมานะ นอกนั้นนี่มีห้องที่มียันแปะด้วย อันนี้เป็นทางเดินแบบระเบียงบ้านน่ะ บ้านมีชั้น2นะครับ เฮ้อ เกมแม่งเดินช้ามาก เจออะไรขึ้นมาคือมึงไม่ต้องวิ่งหนีอ่ะโดนก่อนผีหักคอกูตายก่อนเราจะกลับเข้าไปในบ้านครับซึ่งมันก็จะเชื่อมกับห้องครัวที่เราสำรวจไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีประตูอีกบานหนึ่งด้านหลังเราจะลองเปิด เป็นห้องน้ำ ห้องซักผ้าประมาณนั้น ห้องอาบน้ำ มีเงาหัวตัวเองไหม ไม่มีอะไรเลย โอเค อุ้ยเฮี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 ย เดี๋ยว สรุปว่าห้องแรกนะครับ ที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเป็นห้องรับแขกเชื่อมห้องครัวเชื่อมห้องน้ำ เชื่อมห้องครัวเชื่อมห้องน้ำ โอ้ยเฮีย กำลังจะบอกว่าไม่มีอะไรคนเดินในบ้านตัวซีดตัวซีดขาวเลย เดินไปทางนั้นครับ เดินเบาๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขารู้ว่ามึงมามึงเดินเบาๆจะลงส้นแรงๆทำไมเนี่ย โอ้โหเหมือนมึงเคาะบ้านเขาอะ ปึ้งปังปึ้งปังเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เรามองเห็นจากด้านนอกเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องแบบดื่มชาอะไรเงี้ย ห้องชงชาอะไรเงี้ย โอ้ย นี่อะไรอ่ะ ห้องนี้ล็อก สนิทเลยครับปิดแน่นไว้เลยฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อาจจะเป็นทางลงห้องใต้ดินหรือเปล่าแต่มันแน่นมากครับ มาดูอีกห้อง อันนี้เป็นห้องนอนซะแล้ว มีเก๊ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งกูมาตามหาอะไรวะเนี่ย เชี่ยตู้นี้เปิดได้ด้วย มีอะไรในตู้ โอ้ยอย่า ใส่ชุดสูทด้วยนะผู้ชายอ่ะ ใส่ชุดเหมือนนักธุรกิจครับไปทำเหี้ยในตู้วะอยู่กี่คนวะมันคนละคนกันนะไอ้คนใส่สูทกับคนที่เดินผ่านหน้าผมเมื่อกี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ครับเนี่ย ห้องน้ำแบบ ส้วมหลุมมีรองเท้าด้วย ขึ้นชั้น2ครับ ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือ sound effect เกมนี้ ผมว่ามันไม่ใช่ศาลเจ้า มันเหมือนบ้านคนจริงๆแหละ บ้านบนภูเขาอะแต่ไม่น่ามีประตูแบบเป็นเสาอย่างนั้นนะ อ้าว ล็อกอีก อ้าว แล้วทำไงอะกูยังไม่เห็นกุญแจสักดอกเลยนะ ชิบหายแล้ว มีเรื่องแน่เลยขาลง เฮีย กุญแจอยู่ไหนวะ ชิบหาย What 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 เสียงอะไร เสียงกองแก๊งเหมือนกุญแจครับ จากไหน วะ เสียงกุญแจจากไหนวะ พวกเรา หรือข้างบนอะผมขอกลับไปดูข้างบนอีกรอบ ผมไม่อยากเดินไปเดินมาแบบ เปล่าประโยชน์ แต่ว่าพยายามส่องข้างนอกด้วยว่ามีกุญแจหรือเปล่า ข้างบนไม่มีกุญแจนะครับ แล้วก็ อ้าว ถ้างั้นก็แปลว่า ชิบหายแล้วต้องหากุญแจเมื่อกี้นี้ นี่ไง กล่องหล่นลงมาแล้วมีกุญแจครับ ได้กุญแจแล้ว ขากลับมีเรื่องอีก ไม่เคย ให้กูเดินไปแบบดีๆ เหี้ยมาก การเดินวนไปวนมาในบ้านมืดๆ ด้วย sound effect แบบนี้คือ โคตรแย่ อ๋อ ว้าว เสียงไม้ เอาละครับ ได้กุญแจมาแล้วลองเข้าห้องชั้น2ดูว่ามีเบาะแสอะไรให้เรา บ้างหรือเปล่า คือกูมาหาอะไร เหมือนจะเป็นห้องนอนโลกโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวดิ นี่อะไรอ่ะ โดโจเหรอ ห้องซ้อมเคนโดเหรอ เอ๊ะ ห้องไม้เฉยๆที่มีตู้ไม้เนี่ยนะ โอ้โห โอ้ มีศพปะเนี่ย กูเปิดข้างล่างก่อนเลย หนังสืออะไรอ่ะ What นี่คือจุดที่มีเกลือใช่ไหม นี่คือวิธีการผนึกเอากระดาษไปวางตามจุดแล้วก็โรยเกลือไว้ ทางทิศเหนือไม่สิให้โรยให้หมดเลยเนี่ยจากนั้นให้ทำการแสดงคากุระซึ่งเป็นการเต้นระบำแล้วก็มีการเล่นดนตรีแบบชินโต นี่คือการผนึก Place a sacred paper tag ก็คือให้แปะกระดาษ ศักดิ์สิทธิ์ก่อนหลังจากนั้นเอาเกลือไปหยอดตามจุดต่างๆ6จุดแล้วก็ให้ไล่ลำการแสดงคากุระ ระบำคากุระ ว้าย Shadow Corridor เนี่ยเอาไว้เต้นแน่เลยเนี่ย What the fuck อะไรต้องการอะไร ใครจะมาลำเลิมอะไรกูไม่ลำ กูไม่ใช่นางลำ อะไรวะ มึงผนึกอะไรไว้เนี่ยแต่ถ้าให้กูเข้าใจไม่ผิดก็คือมึงผนึกไว้ในห้องนั้นน่ะที่มียันน่ะนั่นคือกระดาษศักดิ์สิทธิ์แล้วแม่งก็วางเกลือไว้6จุดแล้วแม่งก็ลำระบำคากุระซึ่งแม่งน่าจะทำไปแล้วเว้ยบ้านหลังนี้น่าจะโดนผนึกอะไรสักอย่างเอาไว้แต่สิ่งที่เราตามหา มันอยู่ในห้องที่ถูกผนึกหรือเปล่า หรือยังไงอย่าหาทำดีกว่านะเขาผนึกไว้ดีๆแล้วก็ ปล่อยไว้งั้นแหละ อย่าไปซนแกะกระดาษออกทำเพื่อ หรือเราต้องย้อนพิธีกรรมครับ เพราะพิธีกรรมบอกว่าแปะกระดาษแล้ววางเกลือ หมายความว่ากูต้องดึงกระดาษออก หรอ หรือยังไง ต้องการอะไร ไปดูเกลือก่อน นี่ไงล่ะ นั่นไงกูไปยุ่งกับเกลือเขาแล้วเนี่ย6จุด อีก5จุดต้องออกประตูข้าง มึงหาทำนะกูบอกให้ สิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็คือมึงไป ปัดกองเกลือเขาทิ้งเนี่ย มึงกำลังย้อนรอยพิธีกรรมทั้งหมดของเขา เพื่อให้อะไรบางอย่างถูกปลดผนึกออกมานะมึงรู้ป่ะเนี่ย ไอเวน แม่งเอ้ย6จุดนะครับ ไปแล้ว2ระหว่างที่กูเดิน งกงกเงินเงินอยู่ ทำไมมีแค่2วะมันต้องมี3เนี่ยมุมละ3ไม่ใช่เหรอ ลองเดินไปดูอีก แม่งมีแค่2จริงด้วย ต่อไปอันที่3ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแต่คือเหมือนเราติดอยู่ในที่แห่งนี้นะเราไปไม่ได้หรอกเราก็ต้องทำให้เสร็จอะนะ ผนึกกำลังจะคลายแล้วครับทุกคน ทำทำไมล่ะ ฮึ 4เยี่ยมมาก 5และ6แล้วขากลับล่ะ คิดบ้างไหมว่าขากลับกูต้องเจออะไร หมดแล้ว6จุด What เสียงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้นี้ เสียงเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทุกคน ขากลับเดี๋ยวเราเดินผ่าน หน้าต่างนี้เราก็จะได้เห็นบางอย่างนะคิดว่านะ ห้องที่มียัน ก็ยังมียันอยู่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะเข้าได้แล้วหรือเปล่าครับ เหมือนจะให้เข้าแล้วครับ เดินช้ามาก ใช่ครับ เกมมันวิ่งไม่ได้ครับ ทุกคนต้องอดทนนะ เราไปแบบย่องเบาอ่ะ เกมมันบิ้วไง มันบิ้วแบบช้าๆ ค่อยๆไป เขากลัวเกมไม่ยาวเขาให้เดินช้าๆทุกคน ถ้าได้มา โอเค นาชัย กลับมาทำไมวะเนี่ย และแล้วความลับที่ถูกผนึกไว้ในห้องนั้นกำลังจะได้รับการเปิดเผยโดย nutpinto ใช่ไหม ใช่แหละ โอ้โห เฮีย ไป ห้องใต้ดินจริงๆด้วย ผนึกอะไรเอาไว้อะ จริงๆไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นอะไรหรอกนะ ตอนนี้บรรยากาศเงียบลงไปแล้วครับ เสียงหิน เหมือนสุสานใต้ดินเลย มีดอกฮิกันบานาด้วย อะไรอ่ะ หยกเหรอ หยกเหรอ หยกอะไร What เอาข้างหลังมีเสียงถล่มแต่หันไปดูไม่ได้ ฮะ ฮะ What โอ้โห จบแบบ Insidious <laughs> คือมีวิญญาณผัวเมียอ่ะผมเห็นแล้วเขาเป็นผัวเมียกันแล้วก็มีเหมือนแบบหน้ากากยมทูตมาอีกตัวหนึ่งหน้ากากปีศาจอะไรเงี้ยแปลว่าบ้านนี้มีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของผัวเมียที่เสียชีวิตแล้วมีปีศาจร้ายสิงสู่อยู่ก็เลยถูกผนึกเอาไว้แต่คนที่ผนึกนี่ผมไม่รู้ว่าใครแล้วที่ผนึกเอาไว้เนี่ยคือวิญญาณผัวเมียหรือว่าผนึกเอาปีศาจเอาไว้กันแน่น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะโอ้ เสียเวลาเดินไปเกือบ20 นาทีอ่ะ off limit เกินขีดจำกัดความอดทนกูแล้ววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้ามันมีตอนต่อไปก็รอดูให้เขาสร้างเสร็จถ้าเขาสร้างเสร็จเดี๋ยวจะมาเดินต่อให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะแบบ Shadow Corridor หรือเปล่าวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ ไซโยนาระ